สวัสดีครับ ผมนาย WATHANYU THAPHONPHAN นะครับ สาขา ที ที นะครับรหัสนักศึกษา หก สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หก สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ นะครับผมเอ่อชิ้นต่อไปจะเป็น pin C นะครับ ก็คือให้กดไฟล์นะครับ กด new นะครับ แล้วก็กด part OK นะครับผม แล้วก็ให้กดตรง option นะครับ กด document property นะครับ แล้วก็ unit นะครับ เปลี่ยนเป็น ไอ พี เอส แล้วก็ตั้งเป็นแบบนี้นะครับ กดโอเคได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราทำการเอ่อกด front plane มานะครับ normal to แล้วก็กด sketch นะครับ ถ้าเราสร้างวงกลมมาก่อนหนึ่งวงนะครับ เสร็จแล้วเราสร้างเอ่อขนาดมันเป็น ศูนย์จุดสามหนึ่งสอง นะครับ เสร็จแล้วเราทำการกด feature extrude bloodbath นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น mid plane นะครับกำหนดขนาดเป็น ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็ให้กดตกลงนะครับ เสร็จแล้วเราทำการกด front plane อีกรอบหนึ่งนะครับ normal to นะครับ แล้วก็กด sketch นะครับผม แล้วก็วาดวงกลมมาอีกหนึ่งวงนะครับ เสร็จแล้วเรากำหนดขนาดเป็น ศูนย์จุดสองห้า นะครับ เสร็จแล้วเราทำการกด feature extrude bloodbath เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดเป็น mid plane ปรับขนาดเป็น หนึ่งจุดหนึ่งสองห้า นะครับ แล้วก็กดตกลงได้เลยนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับของ pin C นะครับผมขอบคุณครับ